นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนถึงสถานการณ์น้ำท่วมว่าในภาพรวมคลี่คลายเกือบหมดแล้วแต่ยังคงเหลือบางพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่อาทิพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนนทบุรีจังหวัดนครปฐมโดยรัฐบาลได้เร่งสูบน้ำอย่างเต็มที่ซึ่งหวังว่าน้ำจะแห้งหมดทุกพื้นที่เพื่อเป็นของขวัญวันปีใหม่นอกจากนี้ยังคงเร่งแก้ไขปัญหาขยะหลังน้ำท่วมที่มีปริมาณเป็นจำนวนมากโดยขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการเร่งรัดในการแก้ปัญหาค่ะ
ก็โดยรวมดีขึ้นนะคะคุณสุรนันท์แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่ที่อาจจะยังมีน้ำท่วมขังบ้าง
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ได้มีการเร่งสูบอย่างเช่นทางกรุงเทพ
อืม อือฮึ
ฝั่งตะวันตกนะคะแล้วก็มีปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็
อืม นนทบุรี นครปฐม
นครปฐมใช่ค่ะตอนนี้นครปฐมอาจจะยังยังน่าเป็นห่วงอยู่แต่จังหวัดอื่นๆนี่ก็เริ่มเริ่มลดแล้วอย่างตามถนนเส้นทางก็ดีขึ้นแต่อาจจะน้ำท่วมทุ่งบ้างหรือตามหมู่บ้านซึ่งก็ได้มีการสั่งการขอผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลยค่ะในการเร่งสูบน้ำโดยเร็วค่ะ
ฮะ ครับ ครับ อืม ประชาชนในพื้นที่บอกฝากบอกว่าอยากได้ของขวัญปีใหม่อยากให้แห้งเลยเป็นไปได้แค่ไหนท่านนายก
ใช่ค่ะดิฉันก็อยากได้ค่ะดิฉันก็อยากจะ
ครับ
ให้น้ำลดนั้นเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องชาวไทยจริงๆโดยเฉพาะ
อืม
ผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเพราะว่าก็ทรมานมากค่ะเห็นแล้วค่ะแล้วก็เห็นใจแล้วต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนที่ยังดูแลไม่ทั่วถึง
อืม อืม
เพราะมีเนื่องจากพอน้ำท่วมปัญหาต่างๆก็ตามมาเยอะค่ะ
ครับ
อย่างเช่นขยะหรือว่าน้ำน้ำเน่า
อืม
ขยะมูลฝอยต่างๆก็ต้อง
นะ
ต้องเร่งขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการเร่งรัดตรงนี้ค่ะ
ครับ
นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงแผนฟื้นฟูค่ะว่าได้เร่งรัดคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.โดยคาดค่ะว่าในต้นปีจะมีความชัดเจนซึ่งขณะนี้เร่งดำเนินการในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนวัดโรงเรียนโรงพยาบาลให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุดนอกจากนี้ได้เตรียมจัดทำแผนเพื่อรับมือกับฤดูฝนในปีหน้าโดยให้คณะกรรมการกยน.ไปสำรวจแนวคันกั้นน้ำและดูแลป้องกันให้แข็งแรงค่ะ
นะคะก็วันนี้ก็ได้เร่งรัดทางด้านของคณะกรรมการกยน.ก็คือการบริหารจัดการเกี่ยวกับน้ำนะคะแล้วก็ทางด้านของเศรษฐกิจก็คือโดย
ครับ น้ำครับ ครับ ดูอนาคตด้วยครับ
ดร วีระพงศ์นะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็เร่งรัดที่จะทำงานอยู่นะคะเพราะว่าแต่ว่าก็คิดว่าต้นปีน่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น
อืม พอบอกโครงบ้างได้ไหมท่านนายก
ค่ะ
เล่าโครงให้หน่อยว่าคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่บ้างได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้คร่าวๆนะคะเพราะว่า
ครับ คร่าวๆนะครับ เพราะยังไม่ละเอียดอยู่ดีครับ
อย่าง อย่างที่เราทำเนี่ยอย่างแรกวันนี้
อืม อืม
สิ่งที่เป็นโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ต้องกลับคืนมาสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุดเพราะว่าอย่างเช่นถนนหนทาง
อืม ครับ
โรงเรียนโรงพยาบาลวัดวาอารามต่างๆก็ต้องเปิดให้กลับมาเป็นปกติ
ครับ อืม
นะคะแล้วก็เราเองเราก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะว่าพฤษภาหน้าก็จะมีเรื่องน้ำฝนละอย่างบางพื้นที่เริ่มเจอน้ำแล้งฉะนั้นเวลาเราคิดอะไรเราต้องคิดเผื่อทั้งเรื่องของฝนหน้าฝนด้วยแล้วก็น้ำแล้งด้วยนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ